คนเฮายังเย็นบ่เคยโฮมมาตวบหลายจันฟังมาเอวได้เลยเจ้าที่ไหนเพิ่งก็มาเจ้า
ครับ
มีการนัดเจ้า
วันอาทิตย์มีตลาดนัดชุมชนเจ้า
ตลาดนัดเจ้าวันแต่ว่านี่มี
อ๋อ
เพิ่นมาเอวป้าลูกป้าหลานมา
การนัดคนใส่บาตรเจ้าเจ้า
ปั่นจักรยานปาแอ่วเชียงใหม่
ขึ้นป่ามันอากาศมันเย็น
ขึ้นเพราะว่ามันนั่น
คนเฮายังเย็นบ่เคยโฮมมาตวบหลายจันฟัง
น้ำบางปืนมันนั่น
โฮมหลายจัน
ป้านี่ชื่อวัดเนี่ยครับ
วัดป่ากล้วยท่าคุณชรค่ะ
อ๋อตำบลเองนะ
ตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
หมู่2
หมู่สองมาแอวได้ครับเนาะ
ป่ากล้วยหมู่2มาเอวได้เลยเจ้า
คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูป่าที่ท่าน้ำหน้าวัดนะครับ แล้วก็ไปเดินบนสะพานที่สานด้วยไม้ไผ่หรือภาษาคนเมืองป้าน้องขัวแตะนะครับ คลิปนี้ยังอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่อยู่นะครับ ซึ่งเป็น พื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านที่ผมอยู่นะครับ มาทดสอบ ปั่นจักรยานวันแรกครับ อันนี้ลุงแอร์ สมพงษ์ แฝด สวัสดีครับ ที่จริงว่าจะเอารถมาคนละคันแต่ว่าวันแรกปัญหามันเยอะรถเสียบ้างอะไรบ้างเด็กตื่นไม่ทันบ้าง คลิปนี้จะพาไปดูป่านะครับที่ท่าน้ำ หน้าวัดป่ากล้วยนะครับ ไฮไลท์แห่งอย่างหนึ่งก็คือขัวแตะนะครับ ขัวก็คือสะพานนะครับซึ่งสานด้วยไม้ไผ่นะ เสน่ห์ของมันก็คือเวลาเดินจะมีเสียงดังอีดอาร์ตอีดอาร์ตแล้วก็มีการ สั่นไหวนิดนึงนะครับ ก็รู้สึก ดีนะครับตื่นเต้นดีนะครับ สาเหตุที่ผมย้ายมาอยู่ที่อำเภอสันทรายนี้เพราะว่าพื้นที่แถวนี้มันเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับของกรมชลประทานนะ มันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นะ ก็พาเด็กๆมาเที่ยวเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศที่อยู่แต่ในห้องที่อุดอู้ในช่วงนี้นะครับ อันนี้เป็นปลาที่เขาทดลองเลี้ยงนะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับ สภาพแวดล้อมข้างนอกก็จะดูเป็นทุ่งนาอยู่นะครับมีต้นมะพร้าวต้นตาลขึ้นเยอะแยะนะครับ ก็เขาจะ ทำให้ดูเหมือน สถานที่ท่องเที่ยวนะครับสำหรับมุมกาแฟในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ สวยงามนะฮะ ต้นมะพร้าวเรียงรายอยู่นะครับ อันนี้เป็นถนนสายหนึ่งที่ เดินทางไปยัง วัด ป่ากล้วยนะครับ สังเกตดูด้านซ้ายมือจะเห็นว่ามีลำคลองขนาดใหญ่นะครับ ช่วงที่ผมมานี่ เขาลดระดับน้ำลงนะครับเพื่อที่จะขุดลอกคลองนะครับ ธรรมชาติสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยไม้ไผ่นะครับแล้วก็ต้น จามจุรีที่เขียวขจีนะครับก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ ปั่นเล่นไปเรื่อยๆครับก็รู้สึกว่า ชีวิตมีอิสระนะครับ ดูธรรมชาติสองข้างทางไป ก็รู้สึกว่ามีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ระยะทางที่ปั่นจักรยานจากบ้านผมมาถึงวัดนะครับ ไปกลับก็ประมาณ10 กิโลนะครับเหนื่อยเอาการนะครับ
มาเดี๋ยว
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
มาเที่ยวบ่อยมาครั้งแรก
จะมาดูป่า
งานแห้งป่ามันบ่ค่อยมา
มาไม่ค่อยมา
นี่มันมียังมี ไหน
ลุงอันนี้วัดเนี่ยครับ
วัดป่ากล้วย
วัดป่ากล้วย
ป่ากล้วย
วัดป่ากล้วย ได้
ถ้าไม่ได้พกตังค์ตัวเอ้ยเอาอาหารปลาไป
เป็นมี
ถุงละ10 บาทเลย
มีอยู่ ให้อาหารปลา ถุงละ10 บาทเนอะตัง4 เหรียญเนอะ ยอด เอาอาหารปลาเนอะ2 ถุง
นี่ก็เชื่อมากขนาดนะติดใจแล้วก็ตอบไปเลย
ไปเลย
เสื้อน้ำนักนี่น้ำแห้งนะก็ปิดน้ำไง แต่ข้อดีมันก็
ไปเลยไปเลยให้ตรงไหนก็ให้เลย
มีหัวข้ามมาตัวเนี่ยเดี๋ยวจะรถยีบข้ามหัว
ตรงไหนใกล้อ่ะ ตรงไหนปลาเยอะ คุณลุงยังมาเยอะได้มาแอลครับ มาเยอะได้คุณลุง อ๋อประชุมกัน ให้ยังสมพงษ์ ยังไม่เปิดนะให้ตรงนี้ก็ปลาจะได้มาตรงนี้อ่ะไปโยนตรงโน้น
โอ้นั่นมาน้ำมันท่วมอยู่นะ
นอนปลาโน่นแล้วให้มันหยุดไปกินตรงนี้ ให้ดูภาพใต้น้ำเลยนะครับ พอก่อนพอก่อนเรามัน
ขายดีนะอาหารเนื้อเรือ
เข้ากันเดี๋ยวให้หมดที่แล้วผมคนดู หมดแล้ว ได้ที่เดียวกับสมพงษ์มันจะได้มาที่เดียวลุงจะไปถ่ายเรื่องเด่นมันอยู่หลายที่ พอก่อน ดูลีลาการฮุบเหยื่อและน้ำที่แตกกระจายนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ
เจ้ากุ้งกับหัวน้ำมันห้อน
ต้องเปิด เปิดน้ำประปาเลย
บางครั้งข้างของเทียบของน้ำประปาเราเอาลงที่นั่น เวลาน้ำแห้งเอา
มันเย็นอยู่แล้วเนาะ เปิดน้ำเสียงน้ำเสียง
มันบ่ค่อยนี่แต่ใดเนาะ
อืม
ให้ขึ้นป่ามันอากาศมันเย็น
สังเกตดูไม่เห็นปลาดุกเลยนะครับ สงสัยเขาไม่ให้มาปล่อยตรงนี้นะ ดูลีลาการฮุบเหยื่อของปลาตะเพียนนะสวยงามไหมครับ
เจ้ากุ้งกับหัวน้ำมันห้อน
เปิดน้ำประปาเลย
บางครั้งนั่นเนี่ยของน้ำประปาเราเอาลงที่นั่น เวลาน้ำแห้งเอา
มันเย็นอยู่แล้วเนาะ เปิดน้ำ เสียงน้ำเสียงเนี่ย
มันบ่ค่อยนี่แต่ใดเนาะ
อ๋อ
ไปขึ้นป่ามันอากาศ
ป้านี่ชื่อวัดเนี่ยครับ
วัดป่ากล้วยท่าคุณชรค่ะ
อ๋อตำบลอย่างนะ
ตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
หมู่2
หมู่สองมาแอวได้ครับเนาะ
ป่ากล้วยหมู่2มาเอียวได้เลยเจ้าที่ไหนปึกมาเจ้า
ครับ อ๋อมาแอว
ในเวียงแต่ว่านี่กับในเวียงตลาดนัด
ยังแต่ว่าวันติดเรามีการนัดเจ้า
วันอาทิตย์มีตลาดนัดชุมชนเจ้า
ตลาดนัดเจ้าวันแต่ว่านี่มี
อ๋อ
แล้วก็มาเอียวปลาลูกปลาหลานมาซื้อ
การนัดคนจะเจ้าเจ้าเจ้า
งามอยู่นะครับอันนี้ผมอยู่ป่าไผ่นี่มาได้ยังไม่เคยหันเนี่ย
อ๋อปลาไผ่
ไม่เคย
หลวงบ้านก็มีให้นะเจ้า หลวงบ้าน
อ๋อ
ส่งไลน์เนี่ย มันบัดนี้ซื้อเสื้อ
ได้ซื้อเจ้า
บัตร
ยาย
ฮะ
ทำ YouTube ยายช่วยติดตามด้วยเนอะเคล็ดลับคนแก่
จ้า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 
อันนี้ยายอย่างครับเนี่ย
จ้า ยายตุลกันทลีเป็นอสมเป็นประธานผู้สูงอายุเป็นแม่บ้านเป็นทุกอย่าง
ยายตุน อ๋อ อ๋อสุดยอด
สุดยอด
ถ้าดูในเคล็ดลับคนแก่เนอะ
เจ้าเจ้าอ๋อ YouTube อ๋ออ๋ออ๋อเจ้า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 
YouTube เคล็ดลับคนแก่ครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
ก็นี่จักชวนกันมาเอี่ยวหลายๆเนอะเจ้า
เดี๋ยวคนดูก็จะมาแอล
มีคนดูมีเรือตัวเจ้า
อ๋อมีเรื่องแอลตัวเอง
เรือเพื่อเล่นตัว ปั่นเล่น ใหญ่10 บาทเด็ก10 บาท ปั่นเล่น ใหญ่10 บาทเด็ก10 บาท
ฟังเสียงที่ผมเดินนะครับ ก็ได้บรรยากาศสมัยก่อนนะครับตอนเป็นเด็กๆก็เขามีขัวแตะหรือว่าสะพานอย่างนี้แหละครับ
เอ๊ะขึ้นมาทานนี่
เดี๋ยวกันเดี๋ยวขึ้นมา
ถ้าอยู่บนเนี่ยถ่ายวิวสูงเดี๋ยวก็เอาโดรนมาเนี่ย ถ่ายวิวสูง
ไปนั่งเล่นกันลูก นั่ง
อ่ะอ่อนมานั่งนี่จะได้ถ่ายอ่ะน้องไหม อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนอ่ะสองคนมานั่งนี่ถ่ายอ่ะน้องไหม อันนี้ก่อน อ่ะถ่ายวิวสูง
ดูแล้วรู้สึกยังไงมั่งครับ ผมว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ดูเป็นธรรมชาติดีครับ ทำด้วยไม้ไผ่นะ ไปไปไปต่อ
เอ้ยน้องปั่นจักรยานได้อยู่
เนี่ยปั่นละอ่อน10 บาทเองปั่นเรือเนี่ย คนใหญ่20 บาท
เดี๋ยววันหลังค่อยมาปั่นเนาะสมพงษ์เนาะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้ว ถ้าระดับน้ำไม่แห้งมันจะสวยกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
เฮ้ยน้องเรือ
กำเบรกเลยหน่อยจะหน้านะเลยนำมาเลยระวังเบรก กำเบรกเลยหน่อยจะหน้านะ ถ้าเกิดคือว่ามันนึกว่ามันซ่อมดีแล้วไอ้ที่ถีบที่ดี
มีทางเดินเป็นสะพานข้ามลำคลองนี้ด้วยนะครับ มองไปด้านหลังก็เป็นมุมมองที่สวยงามครับ เสร็จแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านครับ ท้ายคลิปผมจะให้ท่านผู้ชม ได้เห็นว่างานที่ผมค้างอยู่ภายในปีนี้มีอะไรบ้างครับ ก็จะพยายามตัดต่อนำมาเสนอท่านผู้ชมให้เสร็จภายในปีนี้ครับ แล้วก็จะมีการสวัสดีปีใหม่กันด้วยครับ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศของ เดือนแห่งการเฉลิมฉลองครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขทั้งภายนอกและภายใน แล้วก็ช่วยให้กำลังใจด้วยการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม KLEDLUB คนแก่บ้างก็ได้ครับ คลิปต่อๆไปน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปลาพวกนี้แหละครับว่าระหว่างทางก็จะ แวะจอดซื้ออะไรเยอะแยะมากมายครับ ดูวิถีชาวบ้านแถวๆนี้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็มีการจับปลาการทอดแหการขุดลอกคลองนะครับ แล้วก็ดูปลาสวยงามนะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขครับ จะพยายามอะไรที่มันดูแล้วมีความสุข ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ